คุณมันไม่ได้ทำแบบนั้น นี่ ดูผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
เฮ้ยคุณผมขอโทษด้วยนะพอดีวันนี้มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านเยอะมากจริงๆจนคุณต้องมาล้างรถเองอะ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีวันนี้ฉันรีบใช้รถไม่อยากรอนานล้างเองดีกว่า
งั้นผมวางอุปกรณ์ไว้ตรงนี้นะ แต่ผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะล้างให้คุณสะอาดเอี่ยมเลย
ค่ะคุณรีบไปล้างรถคันอื่นเถอะค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแค่นี้เองสบายมาก
โอเคครับงั้นผมไปล้างรถคันอื่นก่อนนะ
เนย
โห ฉันเจอใครเนี่ยแม่สาวดาวติ๊กต็อกทำไมถึงมาล้างรถแบบนี้อะจ๊ะ เอ้ารีบเชสซี่แม่สาวดาวติ๊กต็อกอันดับหนึ่งในประเทศไทยในตอนนี้กลับต้องมาทำงานเป็นพนักงานล้างรถตอกต่อยแถมไม่พอยังล้างรถของฉันอีกด้วย
นี่รถของเธอเหรอ
ก็ใช่นะสินี่รถฉันเองแหละถึงเธอจะทำงานที่นี่ไปตลอดชีวิตอะเธอก็ไม่มีทางซื้อมาขับได้หรอกนะ นี่แกมัวยืนยิ้มอะไรรีบล้างรถให้ฉันสิตั้งใจล้างให้มันดีๆหน่อย นี่นี่นี่ตรงนี้ด้วยฝุ่นยังเกาะอยู่เลยเนี่ยรีบๆล้างไม่งั้นฉันจะไม่จ่ายเงินให้แก นี่ รอนี่ด้วย นี่ ไม่ต้องเลยนะ แบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อยถ้าเธออยากได้เงินอ่ะก็ต้องทำตามที่ลูกค้าบอกแบบนี้แหละ นั่นอ่ะตรงนั้นด้วยตรงนั้นยังสกปรกอยู่เลย อีตรงนี้ก็ยังสกปรกอยู่เลยนี่มาล้างตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้ยังสกปรกอยู่เลยเช็ดใหม่ด้วยนะใช้โฟมด้วยล่ะมันจะได้สะอาดสะอาด
แต่ตรงนั้นฉันเพิ่งเช็ดเสร็จไปเองนะอีกอย่างใช้โฟมเช็ดเยอะๆมันไม่ดีนะ
ฮะ นี่มันรถฉันหรือว่ารถแกกันแน่นะคะฉันบอกให้เช็ดใหม่แกก็เช็ดใหม่สิจะมาขัดใจฉันทำไมเดี๋ยวฉันก็บอกให้เจ้าของร้านเนี่ยไล่แกออกซะหรอก อ๋อแกคงไม่รู้สินะที่งานวิจัยของแกติดลบอ่ะก็เพราะฉันเนี่ยแหละ ที่เป็นคนค้านงานวิจัยของแก
ว่าไงนะ
ใช่ฉันเอง ที่ไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยของแก
แกทำแบบนั้นได้ทำไมตอนนั้นฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนสนิทไว้ใจแกแต่ทำไมแก
ทำไมน่ะเหรอก็เพราะว่าเป็นแกไงล่ะถึงคนอื่นจะได้ดีเติบโตขนาดไหนฉันก็ไม่สนใจยกเว้นแกแกคนเดียวเท่านั้นที่ห้ามได้ดีไปกว่าฉัน แต่ฉันดูจากสภาพแกตอนนี้แล้วเนี่ย ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ
นี่แกอิจฉาฉันมาตลอดเลยสินะ
อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะแกจำผู้ชายที่แกชอบได้ไหมตอนเนี้ยเขาเป็นสามีของฉันแล้วล่ะแล้วอีกอย่างจดหมายที่แกฝากฉันให้เขาเนี่ย ฉันก็ไม่เคยส่งให้เขาแม้แต่ครั้งเดียวเลยล่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็แกนี่เอง คนที่ฉันเชื่อใจและไว้ใจ แต่กลับทำลายทุกอย่างของฉัน
ไม่ใช่ว่าตอนนี้แกยังโสดอยู่หรอให้ฉันแนะนำให้ไหมล่ะ
ไม่จำเป็น
นี่ไง ถึงหน้าตาเขาจะขี้เหร่นิดนึงขาเป๋ไปข้างนึงนะ แต่บ้านเขาเนี่ยรวยมากเลยแหละสำหรับเธออะเหลือใช้ไปทั้งชาติเลยแหละ
เรื่องของฉัน ฉันจัดการเองได้ เธอไม่ต้องสนใจฉันหรอก รถล้างเสร็จแล้ว ขับออกไปสิ
เดี๋ยวดึกๆฉันมาเอาอะ
ไม่ใช่เพราะว่าเธอไม่มีกุญแจรถหรอกเหรอ
จะบ้าเหรอนี่มันรถฉันกุญแจก็ต้องอยู่ที่ฉันสิ
รถคันนี้เป็นของเธอจริงๆงั้นเหรอ
แน่นอน
แล้วทำไม กุญแจรถถึงมาอยู่กับฉันได้อะ